ครับกราบสวัสดีครับพี่น้องนักสะสมนะครับ ทุกท่านนะครับ ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ จากช่องธนะพัฒน์ ชาแนล นะครับ นะครับ วันนี้เราก็มีข่าวดีนะครับ มาประกาศรับซื้อนะครับ และให้สาระความรู้นะครับ เกี่ยวกับเหรียญรัชกาลที่เก้านะครับเหรียญสิบบาทสองสีนะครับพระเศียรใหญ่นะครับ นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็ขอฝากพี่น้องนักสะสมทุกท่านนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ นะครับ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆนะครับ สาระดีๆนะครับ จากทางช่องของเรานะครับ นะครับ วันนี้ทางช่องของเรานะครับ จะมาประกาศรับซื้อเพิ่มเติมนะครับ เนื่องจากนะครับ เนื่องจากมี เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี นะครับท่านหนึ่งนะครับ ได้ส่งรูปนะครับ มาประเมินราคานะครับ และได้ได้ตกลงซื้อขายกันนะครับ นะครับ ทางเราก็เสนอไปทาง ลูกค้านะครับ ร้านร้านใหญ่นะครับ นะครับ ก็ได้คำตอบมาว่า ให้ลงประกาศรับซื้อเพิ่มเติมนะครับ ให้ลงประกาศรับซื้อเพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับเหรียญสองสีนะครับเหรียญสิบบาทสองสีพระเศียรใหญ่นะครับ นะครับรัชกาลที่เก้านะครับ มาดูกันครับ ที่เรารับซื้อกันนะครับ ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะครับ ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะครับ นะครับ สภาพสวยๆนะครับ นะครับ เราให้ หนึ่งพัน บาทนะครับ นะครับ เหรียญนี้คือเหรียญปั๊มเคลื่อนนะครับปั๊มเคลื่อน นะครับ นะครับปั๊มเคลื่อนเอียงไปด้านใดด้านหนึ่งเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ขอบนี้ขอบนิกเกิลนะครับ กินเข้ามาในตัวพระองค์ท่านเห็นไหมครับ นะครับ ไส้ด้านในทองเหลืองนะครับ เคลื่อนไปกิน อขอบนิกเกิลด้านบนเห็นไหมครับ สำหรับด้านหลังนะครับ ด้านหลัง นะครับ ไส้ในสีทองเหลืองนะครับ ได้กินออกมาด้านข้างนะครับ นะครับ เหรียญชนิดนี้นะครับ ได้ซื้อหามาจากพี่น้องนักสะสมนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะครับ นะครับ ที่ติดตามทางช่องของเรานะครับ ได้ ได้ส่งรูปมานะครับ ประเมินราคาซื้อขายกันแล้วนะครับ นะครับ นะครับ วันนี้เลยมาประกาศรับซื้อเพิ่มเติมนะครับ มาประกาศรับซื้อเพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับเหรียญรัชกาลที่เก้าสองสีนะครับเหรียญสิบบาทนะครับ พระเศียรใหญ่นะครับ นะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ วันนี้มาประกาศรับซื้อ ปีพศเดียวนะครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ขอฝากพี่น้องนักสะสมนะครับโปรดดูคลิปกันให้จบนะครับ นะครับจะได้ทำความเข้าใจกันนะครับว่าเราซื้อ เหรียญปีพศอะไรนะครับลักษณะแบบไหนนะครับ นะครับ แต่พี่น้องท่านไหนนะครับ พบเจอนะครับ เหรียญประเภทนี้นะครับ ก็ส่งรูปมาประเมินราคากันได้นะครับ นะครับสภาพสวยๆเราให้ หนึ่งพัน บาทนะครับ นะครับแล้วแต่สภาพนะครับ สภาพความสวยงามนะครับ นะครับ นะครับนี่คือด้านหน้าด้านหลังนะครับเดี๋ยวมาดูด้านหลังชัดๆกันครับด้านหน้าชัดๆกันครับ นะครับ เห็นไหมครับ ขอบนิกเกิลนะครับด้านบนนะ นิกเกิล สีเงินนะครับ ขอบด้านนอกนะครับด้านบน นะครับ แทบจะไม่มีเลยนะครับแทบจะไม่เหลือเลยนะครับ นะครับ แล้ว แล้วตัวพระองค์ท่านนะครับด้านล่างเห็นไหมครับ ขอบนิกเกิลสีเงินนะฮะได้กินอมไปถึงตัวเนื้อทองเหลืองเห็นไหมครับ นะครับนี่คือเหรียญไส้เคลื่อนนะครับซึ่งเกิดจากการผิดพลาดจากการผลิตนะครับ นะครับในกลุ่มนักสะสมจะเรียกกันว่า เหรียญ error coin นะครับ นะครับ เหรียญ error coin ไม่ใช่เหรียญ เอ็ม ที โอ นะครับ เหรียญ เอ็ม ที โอ นั่นคืออะไรนะครับ เอ็ม ที โอ ก็คือ เหรียญสั่งทำนะครับเหรียญสั่งทำนะครับ นี่คือเหรียญหมุนเวียนทั่วไปนะครับ นะครับ นะครับซึ่งเกิดจากการผิดพลาดจากการผลิตนะครับ คือเหรียญ error coin นะครับ นะครับ นี่คือด้านหน้านะครับด้านหน้านะครับพี่น้องนักสะสมนะครับ นะครับ ลองรีบหาดูกันนะครับ รีบหาดูกันนะครับ แต่พบเจอก็ส่งรูปมาประเมินราคากันก่อนได้นะครับทางช่องทาง ไอ ดี ไลน์ นะครับ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ครับที่ให้ไว้บนหน้าปกคลิปนะครับ หรือคอมเมนต์มาสอบถามนะครับทางด้านใต้ใต้คลิปนะครับคอมเมนต์มาพูดคุยนะครับสอบถาม นะครับ เอฟ ซี ท่านไหนถ้ายังไม่เข้าใจนะครับ ทักทายมาได้นะครับ ยินดีนะครับตอบทุกคอมเมนต์นะครับ ยินดีตอบทุกคอมเมนต์ นะครับ ก็ฝากพี่น้องนักสะสมนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ทางช่องของเรานะครับ ได้นำ ความรู้ดีๆนะครับสาระดีๆนะครับมานำเสนอให้พี่น้องนักสะสมนะครับ ได้เรียนรู้ได้ทำความเข้าใจกันนะครับ นะครับ นะครับนี่คือด้านหน้านะครับด้านหน้านะครับ ของเหรียญรัชกาลที่เก้านะครับพระเศียรใหญ่เหรียญสิบบาทนะครับเป็นเหรียญหมุนเวียนทั่วไปนะครับ นะครับ ที่เราประกาศรับซื้อวันนี้นะครับ เป็นเหรียญลักษณะนะครับไส้เคลื่อนนะครับหรือปั๊มเคลื่อนนะครับ ครับ เป็นเหรียญ error coin นะครับ เป็นเหรียญ error coin ซึ่งเกิดจากการผิดพลาดจากการผลิตนะครับจากกรมธนารักษ์หรือโรงกษาปณ์นะครับ นะครับ สภาพสวยๆเราก็ให้ราคา หนึ่งพัน บาทนะครับ สภาพสวยผิวเดิมนะครับไม่ผ่านการใช้งานมามากมายนะครับ เราให้ถึง หนึ่งพัน บาทนะครับ เรารับจำนวนจำกัดนะครับ นะครับเรารับจำนวนจำกัดมาดูด้านหลังกันครับเห็นไหมครับด้านหลังชัดๆกันอีกทีนะครับ เห็นไหมครับ ไส้ในไส้ทองเหลืองนะครับ ด้านล่าง ในตัวหนังสือสิบบาทนะครับเห็นไหมครับ จะอมมากินตัว นิกเกิลสีเงินนะครับ นะครับขอบแทบหลุดนะครับ ด้านบนเห็นไหมครับด้านบนขอบจะเยอะกว่าเห็นไหมครับ ด้านประเทศไทยด้านพศนะครับ ด้านสี่เม็ดจุดนะครับ ขอบจะเยอะกว่าเหรียญนี้ได้มาจาก เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี ส่งกันเข้ามาขายนะครับ ครับ เข้ามาขาย เราก็ได้เสนอไปทางร้านนะครับไปทางร้านใหญ่นะครับ ที่เป็นลูกค้าใหญ่นะครับที่สั่ง ซื้อเรามาเป็นประจำนะครับ นะครับ ทางร้านใหญ่ก็ ให้ประกาศลงคลิปซื้อเพิ่มเติมเลยนะครับ นะครับ ในจำนวนจำกัดนะครับพี่น้องนักสะสมท่านใดนะครับถ้ามีนะครับ ถ้ามีนะครับ ส่งรูปมาประเมินราคากันก่อนได้นะครับ นะครับทางช่องทาง ไอ ดี ไลน์ นะครับ หรือไม่มีหรือยังไม่มีนะครับรีบหากันเลยนะครับรีบหากันเลยนะครับ นะครับ นี่คือเหรียญรัชกาลที่เก้าเหรียญสิบบาทสองสีปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะครับ ทางเราประกาศรับซื้อนะครับเหรียญลักษณะประเภทนี้ตามภาพตามคลิปนะครับ นะครับประกาศรับซื้อ นะครับ เพียงปีพศเดียวนะครับ นะครับพี่น้องนักสะสมมือใหม่นะครับ โปรดดูคลิปกันให้จบนะครับจะได้เข้าใจนะครับว่าเรารับเรารับซื้อลักษณะแบบไหนนะครับ นะครับ นะครับ แล้วก็ ศึกษาไปพร้อมๆกันนะครับ กับการประกาศรับซื้อนะครับ ก็ขอขอบคุณพี่น้องนักสะสมนะครับที่ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ที่เป็นกำลังใจให้ทางช่องเรานะครับ ตลอดมานะครับ ขอขอบคุณนะครับ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้องนักสะสมนะครับมือใหม่นะครับ นะครับเหรียญประเภทนี้คือเหรียญ error coin นะครับ ซึ่งเกิดจากการผิดพลาดจากการผลิตนะครับซึ่งเกิดจากการผิดพลาดจากการผลิตนะครับ นะครับ เป็นเหรียญปั๊มเคลื่อนหรือเหรียญไส้เคลื่อนนะครับ ลักษณะนะครับ ปีนี้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ทางช่องของเราก็มาประกาศรับซื้อด้วยนะครับ นะครับ พี่น้องนักสะสมมือใหม่นะครับเน้นย้ำนะครับโปรดดูคลิปกันให้จบนะครับ นะครับ ก่อนจะส่งรูปมาประเมินราคากันจะได้เข้าใจนะครับ นะครับเราซื้อกันแบบไหนนะครับ ขอฝากพี่น้องนักสะสมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ สำหรับคลิปคลิปนี้ คงไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอให้พี่น้องนักสะสมทุกท่านจงโชคดีมีความสุขไม่เจ็บไม่จนรวยๆเฮงๆนะครับสวัสดีครับ